สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะมันนี่ อบไก่จ้ะอบไก่ อบไก่พาพ่อใหญ่กินอบในอันนี้แหละพี่น้องในอัน อัน air fry เพิ่นนั่นล่ะพาพ่อใหญ่กิน เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งว่าคอยสิพลิกข้างว่าจะเป็นยังไงอีกอีกอีก หน้าหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเนาะอันนี้อันนี้เขาจะเฮ็ดเกรวี่พ่อใหญ่ใส่อันไก่เพิ่น เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งไก่ก่อนพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะข้อยก็เพิ่งเบิ่งคือกันพร้อมกันว่ารอบนี้มันเป็นยังไงเนาะ เบิ่งก่อน พี่น้องเบิ่งเด้อ ดูนะคะดูนะคะว่าเป็นยังไงจ้า อู้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้านี่ เดี๋ยวขอยสิพลิกอีกข้างหนึง ขอยสิกลับข้างก่อน กลับข้างก่อนจ้าพี่น้อง กลับข้างอู้มันกรอบจนว่า มันกรอบหลายพี่น้องมันกรอบกรอบนะ ข่อยใส่สี่สิบนาที ข่อยใส่สี่สิบนาทีพี่น้องมันกรอบจนว่า เดี๋ยวจะข้าวก่อน พลิกอีกหน้าหนึ่ง กลับข้างอีกด้านหนึ่ง อืมมันสุกแล้วตัวนี้ แต่ก็อยากมันนั่น make sure make sure นะคะ โอ้มันขาหลุด นี่ รับอีกด้านหนึ่งจ้ะ แม่พี่น้อง คอยสิกลับข่าวอีกด้านหนึ่งอีกประมาณเหลือประมาณ สิบห้านาทีก็พอดีเลยนี่ นี่ พี่น้องเบิ้ง เห็นไหมนี่นี่ เหลือสิบห้านาทีก็พอดีสุก นี่แหละขอยก็จะเฮ็ดเกรวี่ทามันห่อนพี่น้องมันลวกมือข่อยบ้างหัน เฮ็ดเกรวี่เกรวี่พ่อใหญ่เนี่ยก็แปลกเนาะ ไก่ก็สิกินเกรวี่เนื้อว่าซั่น คือบ่กินเกรวี่ไก่ โอ้งงคือกัน พ่อใหญ่นี่ก็ได้ แล้วก็ สิกินนั่น potato ว่าซั่น potato เพิ่นนี่อยู่ฝั่งนี่ เดี๋ยวจังสิอบเนี่ย potato พี่น้องเนี่ยมัน มัน potato เดี๋ยวจังสิอบไปเพิ่น เก็บไว้ก่อน เก็บไว้สักครู่นะคะ อาหารฝรั่งง่ายๆจ้ะ <laughs> แต่อาหารไทยเฮ็ดเครื่องมือบ่แล้วจักเทื่อบ่ได้กินจักเทื่ออาหารฝรั่งสิละอบให้เพิ่นก็แค่เข้าตู้อบก็เรียบร้อยแล้ว ให้เพิ่นได้กิน จังข่อยยังข่อยจังสิหากินแนวอื่น แล้วบอกว่าที่รักเธอไม่กินไก่แล้วกิน กับบ่อยากให้เราเสียใจนะที่รักทำไมเธอไม่กินไก่ไม่กินอะไรเงี้ยนะก็จะกินอยู่แต่ กับบ่แซ่บจังของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่แซ่บสำตำบักหุ่ง <laughs> บ่แซ่บสำตำบักหุ่งไก่ย่างจิ้มแจ่วจังซี่นะสมากินกับเกรวี่ว่าซั่นนี่นี่ เกรวี่เพิ่นก็ลาดลาดลาดซั่น โอ้ย กินได้อยู่จ้าแต่บ่อนบ่บ่ ปานใดเนาะ ก็บ่อยากเว้าเดี๋ยวเพิ่นก็ เพิ่นบ่ว่าเดี๋ยวเพิ่นก็แต่ก็เกรงใจเพิ่นแต่เพิ่นถามว่าที่รักเธอไม่กิน เอ่ออาหารฉันเหรอไงนั่นก็ ก็ ความรู้สึกเออคือจังเพิ่นน้อยใจเนาะเพิ่นสิก็กินสิเด้ แต่ก็อืมเนาะกินได้อยู่มื้อนี้กินน้อยนึงเดี๋ยวไปนำมาเบิ่งนำกันเนาะ เอาก็ต้มน้ำเดือดปุ๊บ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 นั่น เขาเช็ดเกรวี่พ่อใหญ่ นี่แหละพี่น้อง ก็ใส่ไก่ได้ปะนี่แค่นี้แหละ แล้วก็ราดไปน้ำโตไก่เพิ่น ข่อยสิกินอยู่แต่ก็บ่กินหลายเพราะปานใด กินไก่จักหน่อยนึง เพราะเป็นพิธี ไก่เกือบพอแล้วจ้ะพี่น้อง เกือบได้แล้ว อืม สุกขนาดเลย เปลี่ยนจานก่อนพี่น้องเอ้ย อยากแต่น้ำแนวอยู่น้ำกินนี่แหละมนุษย์มาหน้านี่ พี่น้องที่จังบ้านเฮาเนาะ อยู่บ้านเฮาคือกันพี่น้องเด้อ อยู่บ้านเฮาก็สิกินข้าวหลายเวลาเนาะสิกินข้าวหลายคาบสามคาบ อยู่นี่ก็บ่บ่ได้กินหลายคาบปานนั้นเพราะว่าบ่รู้น่ะ อัน ตื่นเช้ามากะหาแนวกิน ส่วนจะได้กินข้าวเช้าแล้ว ก็กินข้าวเช้าก็ประมาณนั้นแปดเก้าโมง สิบโมงเที่ยงกินข้าวเที่ยง พอกินข้าวเที่ยงแล้วหาเฮ็ดกับข้าวต่อได้ไปไหนกันหากินกับข้าวกินแลงต่อพี่น้องโอ้ยเนาะก็คือยากเมื่อยจักเสียหยังสู้กินแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะเฮ็ดกับกินข้าวเที่ยงแล้วก็คือหาแนวกินข้าวแลง เอาวนไปสิล่ะ เนาะ ไม่แต่แนวกินกับแนวกิน ว่าไปแล้วก็ได้ กันอยู่นี่กะ ตื่นเช้ามาก็กินกาแฟกินโอวัลตินกินขนมปังก็ว่ากันไปเนาะ ข่อยกะพุ่นน่ะไปกินประมาณเก้าโมงสิบโมง พุ่นก็ไปกินข้าวแลงอีกเทื่อนึง ก็สมาข้าวเที่ยงประมาณห้าโมงแลง กินแค่นั้นแหละพี่น้องแล้วก็กลับบ้านมาสามทุ่มก็นอนเลย สินะบ่ได้กินหลายเทื่อนะ ประมาณนี้พ่อใหญ่ก็คือกันจ้ะพ่อใหญ่ก็คือกันกินสองเทื่อ บ่ได้กินหลายเทื่อแต่กันวันหยุดกันวันหยุดกินหลายเทื่อกินนับเทื่อบ่ได้ <laughs> วันหยุดกินนับเทื่อบ่ได้ นั่นแหละพี่น้องไป ไก่พอแล้วจ้ะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งไก่ก่อน โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ด้านหนึ่งพี่น้องไก่ ก่อนจะก่อนจะใส่อีกจัก ห้านาทีพอดีเลย แล้วก็จะอบอันนี้พ่อใหญ่ มันโปเตโต้เพิ่นน่ะนะ เวลา สามนาทีสี่นาทีพอแล้วก็ สตาร์ทเพิ่น คอยจะคุอันเฮ็ดจักสี่นาที มันน่ะพ่อใหญ่ เดี๋ยวไปน้องมาเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสุกแล้วเป็นจังได สิน่ากินบ่ น่ากินอยู่จ้าแซ่บอยู่แต่กะ จังว่าล่ะเนาะ มันเฮามักบ่คือกัน ที่แน่ๆที่แน่ๆพี่น้อง ข่อยน่ะกินขนมจีน กินขนมจีนแต่เช้าแล้วขนมจีนนั่นแต่เช้าแล้วถ้วยบักใหญ่หนึ่ง ถ้วยบักใหญ่บัดนี้น้ำจีนมันเหลือหน่อยก็เลยใส่ข้าวลงไป เอาข้าวใส่ลงไปแล้วกินกับผักเนี่ย กินกับผักเกือบหมด กินกับหมดกินไปเนาะมัน นั่งกินไปแต่ บรรยากาศ <laughs> กินไปกินผู้เดียวนั่นล่ะเอ้ยแล้วกลับบ้านแล้วก็นั่งกินผู้เดียวพี่น้อง ก็แซ่บอยู่ ก็เลยบ่หิวเท่านี้นะก็เลยบ่ค่อยอยากปานใด แต่จะกินเป็นหมู่พ่อใหญ่อยู่พี่น้อง กินเป็นหมู่พ่อใหญ่ข่อยบ่เฮ็ดน้ำจิ้มดอกพี่น้องข่อยบ่เฮ็ดน้ำจิ้มข่อยสิกินกับอันนี้เอา พี่น้องว่าหยัง นี่ น้ำ พริกไอ้ยังไงเพิ่นน่ะ มะแข่นเอ่อน้ำมะแข่นพี่น้องเขาจะเอาไก่จิ้มกับมะแข่นเนี่ยล่ะน้ำพริกมะแข่นเนี่ยล่ะ เพราะว่าเอามาแต่ทั้ง จังหวัดน่านน่านเนินเนินน่าน นั่นน่ะเอ่ยเป็นเอามาฝากกับสิกิน น่ากินอยู่จะกินกับอันนี้ล่ะบ่เฮ็ดแจ่วดอกพี่น้อง กินกับอันนี้ล่ะไปพี่น้องแต่เบิ่งเนาะว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วจ้าพี่น้องจ๋า สุกแล้วจ้าพี่น้อง ไก่สุกแล้วเห็นบ่ ค่อยกลับด้านหนึงแล้ว เอามาใส่อันนี้ สุกแล้ว เอาน้ำนี่ใส่จักหน่อย น้ำเกรวี่ น้ำไก่เนาะ ก็สิพายพ่อใหญ่ โอ้ยข่อยก็บ่คล่องปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยข่อยก็บ่สร้างปานนั้น เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆก่อน ลองมาเบิ่งใกล้ๆน้ำกันจ้ะ เสียงอันนี้มันบอกว่ามันหมดเวลาแล้วมันห้อง เนี่ยพี่น้องไก่จ้าสุกเรียบร้อยเลย สุกอย่างดีเลย ก็ก็สิกินอัน ปีกมันพี่น้องบ่ ฮ้อนเวิบๆอยู่ สีแล้วเนาะ เป็นยังใส่ถุงมือพี่น้องไปฮ้อน พาดไปไง ขันเหลือก็ห่อไปเฮ็ดงานใดนะ รู้แล้วค่ะว่าหมดเวลาร้องปี๊ดสัน ให้พ่อใหญ่กินเอิกไก่ หลายผลแล้วได้เป็นไงนะเป็นไงกระสิจม ว่าที่รักหลายเกินเยอะเกินไป เนี่ยพี่น้อง เป็นไงกระสิจมมาเยอะเกินไป นี่ มันก็สุกแล้วพี่น้องบ่ มันสุกแล้วเนี่ยมันก็กระสิฉีก แฝจังสี่แล้ว ก็สิใส่เนยให้เรา เอาเนยใส่น้ำมันนี่เลยพี่น้องเอาเนยใส่น้ำมัน มันให้เพิ่น อุ้ย <laughs> เกือบล้น โอ้ยจะบ่สร้างจากย่างก็ค่อยก็ได้ นี่เอาเนยใส่เสียแล้ว คิดไว้ เดี๋ยวมันก็ละลายเองจ้ะ เดี๋ยวเนยก็สิละลายเอง แล้วก็ราดอันนี้ลงไป เกรวี่ นี่แหละพี่น้องแค่นี้แหละอาหารเพิ่น เพิ่นอยากเรามากินอันเกรวี่มัน ฉ่ำๆเนาะเกรวี่หลายๆ เรามากินสั่นก็เลยใส่แล้วหลาย ก็สิบีบอันนี้ใส่จักหน่อย พริกไทย ซ้ำนี่แหละพี่น้องเพิ่นกินซ้ำนี่แหละ เอามีดกับซ้อนให้เพิ่นเอามีดกับส้อม นี่เนาะ ซ้ำนี่แหละพี่น้องของฝรั่งนี่ ของพ่อใหญ่ซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งสิเบิ่งของข่อย เสร็จแล้วจ้าพี่น้องนี่ของข่อย นี่ ไก่กับผักพี่น้องไก่กับผัก ขนมเสร็จหมดแล้ว ไม่ได้ต้มไหม กินกับหยังอยากบ่ นี่ มะแขน น้ำพริกมะแขนมะแขน มาจากน่านเนินแล้วก็เนิ่นนาน นี่ อย่าไปกินของเปิ้ล โอ้ยก็มีข้าวเหนียวอยู่ก็ลืมไปตัวนี้ แต่ก็แช่ตู้แข็งไว้ คือสิเวฟบ่ทันเอาไปนี่แล้ว กินน้ำจิ้ม แซ่บๆจ้า เพิ่นให้เพิ่นกินของเพิ่น ทำไมเธอสิไปนั่งน้ำฉันบ่ บ่สิไปกินน้ำโต๊ะหน่อยเพิ่น แล้วโตนไปเอาโต๊ะใหญ่อันโต๊ะกินข้าวออกนะพี่น้องก็เลย เราก็เลยจังสั่นเอา นี่
You got chicken leg, darling. Chicken leg.
Chicken leg
<laughs>
มี vegetable กินง่ายๆพี่น้องกินให้มันง่าย อยู่ให้มันได้ อย่าว่าอันนั่นก็กินบ่เป็นอันนี้ก็กินบ่ได้ ต้องบอกว่ากินได้ทุกอย่าง ข้อยให้พ่อใหญ่เรากินอกมันข้อยก็กินขามัน เอาแหละแต่เหนื่อยแล้ว ฝรั่งก็บ่ค่อยกินอันกระกระดูกเนาะเขาจะบ่กินก็ได้กระดูกเขาไปกินกับข้าวก็ว่าให้มันมีกระดูกนะ จักจังได๋บ่เลือกบ่จักบ่คัดยามกินก็สิบ่เบิ่งเนาะ ยามแม่นกระดูกกับข้าวมีกระดูกบ่ได้นะ บ่รู้ผัวผู้อื่นไปคือจังผัวข้อยก็บ่จักว่าบ่ได้เขาว่าเพิ่น ติดคอ บ่รู้เรื่องเขาสิคัดออกก็บ่จัก คืออย่างคนไทยเฮาก็ กินหยังกินไก่กินหยังก็กินมีกระดูกมันได้แทะเนาะ แซ่บประสัน อืมกินหมดปัญญากินหมด โอเคได้เลย <laughs> You like it? I like it same. แซ่บไผแซ่บมันพี่น้องเนาะว่ากันไปได้ เพิ่นก็แซ่บของเพิ่นก็แซ่บของข่อย เรื่องมันเนี่ยอยากไปอยากมัน อย่างแต่แม่บอกกินไก่แต่ที่รักแต่จะกินไหมไก่นะงั้นนะ
Julian Alvarez on target and Haaland.
โอ้ ต้นดาวพลิก <laughs> ในมนต์นึก to you
Not when they'd found the key to unlock Liverpool's defence.
ต้องทำมันดังไปน้อง
Their top scorer may have been absent,
Turn down please.
but you'd not have known it.
<laughs> โทษทีพี่น้องดังแห้งๆ
This was a City performance in sync, in harmony, in complete control.
Turn to zero.
Jack Grealish rounded off a
<laughs> เสียงไม่ได้ยิน เสียงมันดัง เดี๋ยวเราเบิ่งอันกีฬาแล้วนะเบิ่งฟุตบอลแล้ว ฮ้อนๆพี่น้องมันฮ้อน อืม โลกเล่นก่อย อากาศก็โอ้ย จักสิว่าจังไดอากาศนี้ ปีนี้คือย่ำแย่แท้อากาศเนี่ย ทุกปีช่วงนี้ก็จะเฮ็ดสวนแล้วก็จะตัดหญ้าตัดหญ้าเด้มันร้อนนะมันอ้าวมันร้อนนะข้อยก็จะตัดหญ้าตัดหยังปีนี้บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย เริ่มปลูกผักปลูกหยังมาเป็นปีที่แล้วปีนี้ ยังเลย ยังว่าจะมีหิมะมาอีกอยู่โอ้ ประเทศไทย ประเทศอังกฤษ แซ่บพี่น้องแซ่บ อันพี่น้องจังไดก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งเนาะ โอเคจ้าสวัสดีค่ะ กินไก่นำกันนะจ้าพี่น้อง